คือมีใครไม่ลงมั่งเอา ก็แล้วแต่
ใช้เล็ดหรือไม่ใช้เล็ด
โอ้ย
เออ
เดิมพันน้อยไปเดิมพันน้อยไป
ก็ไม่ใช่แล้วแต่พี่ตุ้มก็จะแทงไงก็แล้วแต่เขา
อ่า
ห้ามใช้เล็ดใช่ป่ะ
ก็เนี่ยแล้วแต่
อะไรก็ได้ยังไงก็ได้เออ
แทงยังไงก็ได้ไม่เกี่ยว
เออ
ใช้เล็ด
คือความหมายว่าคือลงหรือไม่ลงนั่นแหละ สำหรับพี่ตุ้งอะถ้าผมลง100%ตรงเนี้ย
เฮ้ย เฮ้ยกูเล่นลงเว้ย เออ
ง่ายไป
เออ
ง่ายเกิน
ง่ายเอา
อุ้ย
เอาเล่นลงไม่ลง
ง่ายเกินง่ายเกินไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ปราบเซียนมาแล้วนะ
ไม่มีราคาไม่
ลงเล่นลงอ่ะลง
ไม่มีราคากิน20 บาท
อ่ะผมว่าไม่ลงอ่ะ20
อ่า
เอาไม่มีราคามาเว้ย
อ่า
มีแล้ว
ผมว่าไม่ลง
20
จับนอกจับนอกดมจัดการเอาใส่นี้เอาใส่นี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยอย่าบอกเลยอย่าบอกเลย
จอดล้างแค้น
เอาลง 20
จอดล้างแค้น
ลงไปที่มีใครเอามั่งลงยี่สิบผมไม่ลงยี่
ไอ้เหี้ย
เอามีใครไม่ลงมั่ง มีคนลงจะเอาอีก
ไอ้เหี้ยลำบากใจแล้วไอ้เหี้ยลำบากใจแล้ว
เดี๋ยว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 
ลำบากใจ
เดี๋ยวพอเท่าไหร่แล้ว
ไม่มีแล้วไม่มีราคาแล้ว
โอเคจัดการลง
ลำบากใจแล้วไม่ถ่ายวิดีโอเออโอเคถ่ายวิดีโอโอเคลำบากใจแล้ว
ลูกนี้
ลำบากใจแล้วโอ้โหแม่ง
ครับมาโก้ฟูเกาตุงนะครับ 2024ครับ
เยี่ยมมากเลย สุดเลย
เบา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 สุดอะ
ยอด
ไปเลย
ไงก็เบา
มั่นใจ
เบาไว้
สุดยอดเลย
หนึ่งสองสามลุย
ช็อตนี้
เบาไว้
โอเค
เบาเบาไอ้เหี้ย ก็เบา
กินสีด้วยกินสีด้วยกินสีเขียวกินสีเขียวด้วย
ลงแล้ว
กูจ่าย